อันนี้เดี๋ยวลอง survey สักหน่อยหนึ่ง ให้ดูสีนะฮะ นี้ส้มมุกทองนะฮะแต่ว่าอันนี้เป็นเฉดส้มอ่อนมา ตัวนี้ทำด้วยสีดำมุกนะฮะ แต่ว่ามุกน้อยนิดนึง เพื่อไม่ให้มันโดดไปจากตัวนี้นะ ไม่ให้มันไปกลืน อันนี้ชุบนะฮะ อันนี้ภูมิใจนำเสนอเลย แล้วก็ตัวนี้เบาะนะฮะ เดี๋ยวเหลือชุดระบบไฟตัวนี้ เดี๋ยวมันต้องทำใหม่นะขาของเก่าใช้ไม่ได้นะครับพอดีสั่งไฟตัวใหม่มาลอง มันสวยกว่าเดิม แล้วก็เหลือตัวนี้นี่อันนี้เหลือน็อตอยู่นะ ยังใส่ไม่หมด โอเค ล้อเป็นชุบหมดเลยนะหน้าหลัง เดี๋ยวเจอกันอีกทีครับ